สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องฝ่ายกันเบันสกันสู่คนว่าเป็นทางภางไทยภาคลาวหรือจากต่างประเทศอันนี้ดีตระหนักสู่ซ่ององวาว9ก้าสูส่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องอ่อยเนาะโดยสำหรับวันนี้กระทังวาวกาว้าจะพาพี่พ่อนองมาหาทาั้งฮานปูนพี่น้องห่อยเนาะว่าปูนทั้งวาวก้าบอกพ่อพี่น,อน้องหอยอาชสิมาสั่งปูนแล้วก็สั่งทางเล็กพี่น้องหอย มากระปรี้ดทั้งทำงานกระเพาะเสียงเฮ็ดเวียดกับเสียงลังกตาตัดพี่น้องอ่ะเนาะเออกาเสียงเวียดการกระเพาะเวียดในการทำงานกาเสียงรบกวนในพี่น้องอ่ะเนาะกขอโทษขออภัยหลายๆน้ำพี่น้องกันว่ากันสืบคูสุบคนเบิกกระสมองสุบอลนั่นแหละพี่น้องเนาะเอาเทพเบทพี่น้องว่าลายห้างประทักทายสบายดีทั้งเกลี่ยผลเลยพี่น้องทั้งงานมาซื้บคูสืบคนเลยพี่น้องเลยไปกันเลย เป็นเห็ดเรียบเขาเหยีย,ย,ยบบล็อกละวพุกละกั่วกันอยู่พี่น้องอะอปะปนทนลายเลยพี่น้องออสเสร็จเล้วจะคลองห้างมาทมบิเห็นเไหมจะไปได้จากคลองห้างเพื่อน โอ้อยู่พี่น่าสนาโอ้ยอยู่ในตู้เปับห้องบอกกันจงนี้ให้ย่างหมดพี่สบายดีกยสบายดีด้วยั้เทยไมนนี้แต่งตัวงามขนาดนี้เลย ເຮົາເຕົ້າເນາະເບິດທັງນີ້ເອົາທັງນີ້ເພາະມັນຊິພໍແດ່ພີ່ນ້ອງເອົາສນີ້ໍພທຂານແລນາະດຈົ້າໄນນ

แปดแสนแปดสิบสี่พันเอาแปดแสนแปดสิบเลยป่พันละพันใ่มงสร้างไฮร์ปาตลอดต้องใขาดตุ้นเยเสียงดังแน่พี่นองเอยกเพินเห็ดเยเงานพี่น้องอเพ่นเก้าเล้นต้นเน โอ้ซาล่นเี่ยพอใจดีลิสาพี่น้อยเนาะราคา8ปดแสนแปดสิบสี่เปิดให้เอาเก้าแสนเลยอ้าวโเีเป็นทนมาเองดอกจงมันนี่เลยวองยเผาเห็ดม่นแหละแมนแมนบินกระ้างเครื่องเล็กมาก เล็กละกะนั่นเนาะเล็กละกะปูนป uh, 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 ูนแดงละกะเล็กป bon ูนแดงปูนเขียวปูนแดงปูนเคียวลักะเล็กพร้อมปูนอะไรดินบล็อกเดียวเฮาสั่งสั่งเพิ่มทีหลังเนาะหนาสิพออยู่ห่าจะพออยู่บ้างหนาสิพออันเท้าอันก็ก็เออทางมอเนี่แต่ทางหน้าอย่าอย่าเผาโจโจไว้ก่อนโอ้ย โอ้คนงานเพิ่งกันลายอยู่พี่น้องเลยนะลาะคนบ้โอ้คนเหยียบนะน,นี่เนาะพี่น้องเลยว่าทางว่าก้าวจะพาพี่พี่น้อ,นองเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลยแล้วคนเหยียบบล็อกเหยียบไน้ไดพี่น้องเฮ็หตุใด งัดพวดขึ้นมาอีกบ้โตคักคักคักพี่น้องเอยผนเห็ดไวอเลยปับปับเอาอีกโบโจขึ้นมาคักคักโอ้สบายดีเด้ออ้สบายดีผลงานทางเฟ้นพี่น้องเอย เอ้ข้าก็้อกับข้อตัวกับก้อนแบนี้หน่อยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเหรอเนาะเดี๋ยวพบเพ้อกันตอนที่เพื่อนไปส่งกันส่งปูนกั๊ปก่อนพ่อแม่พี่น้องเหรอเนาะทางว่าวกล้องขอตัวกับก้อนแบบดี้พ่อแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวพบเพ้อกันตอนเพื่อนไปส่งกันเลยพี่น้องอ่ะตอนนี้เพื่อนกำลังมาส่งจนฮอดแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้เพื่อนกัน ขล้อ่พนกระโดนเติบเพิ่นมาทรงหายไปในพี่นออ้องเลยพ่นมากับลูกชายเพิ่นพี่นอ้อ,นองสบายดีเด้อน้องสบายดีเด้อหองขนาดนะแม่นห้อมพี่ห้อมมามามาเลยมาเลยง้อสลิดไฮเดรกมามา tông ma, tông ma Lọt dữ vơ nó Thằng đi bóc nè Ngàm mà lơi ai Ngàm mà, mà lời Tổng ma, tông ma tông ma, tổng ma Lấy cà phu lấy của ngài. เอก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 ได้เอกได้เอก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 พ่อสภาพยังโดนนะเนาะคาอดิบบกนั่ขึ oui, oh ้นเนาะเอ้แม่เราจับยนเลยจับยนทำาน้ากระหับเอามาเลย Hoa phân phân mang hết này thế hả lâm bạc, vô Nặng đấy lực, lấy nó lạc Đó, tụi lạc tụi nó lạc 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 bùm bồn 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 cúm bồn bồn nó bồn bồn จบบายนี่โอเคขอบใจขอบใจไอ้ขอบอขอบใจหลายหลายก็ทางก็ไปส่งไปไปวอฟิตไปแล้วพี่น้องก็ไปสร้างไปสร้างเพิ่นการปูนแดงปูนเขียวพี่น้องอ้ไรกันละครเล็กเอามาเพิ่มเติมทีบบพ่อแหละพี่น้องเอามาฮอดพอดีเพื่อกันลุยเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็พอดีขาดนะลุงเนาะ พูทธิขาดช่วงขวะขาดจังหวะโอ้ยรอถ่าปูนพี่น้องเอ้ยกระโดนเติบจะเป็นซองสมองพี่น้องเอ้ยกับทวาบุมีอ่าทวารทวามีปูนนี่กะพอดีแลี้ยวนี่พี่น้องเอ้ยปั่นนี่แล้วแล้วนะลุงเนาะอันนี้ผมรอปูนอีกบาทนี่เอ้ยทรา,ไาบาไปอยากันเป็นยังพี่น้อย,อยอไปถอยไปเลยละ พอดีการเริ่มคำ่ำเลยลูกไอ้พอดีเบิร์ตนี่เขากับพอดีจะพักเลยบบดน,นี้เนาะอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้ทางบอกรักจะได้รับลาพระจักพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผมเพะาะกำลังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้อยทางบอกรักข,อขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีทุกทุกท่านที่เข้ามาครับเบิ่งครับส้มแต่ต้นจนจบแลระบครับโฆษณาขอให้พูนอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเยเบิร์ตกันสมองซื้บอลนั่นแหละพี่น้องเย ก็ถ้าวา่าพระทางวา่กวาก้าวว่าพิถพิธีปกันได้แทงวา่าก,ะกะ็กกขอกราบขอโทษขออภัยน้ำพีมน้องกับเพื่อนสุขุสุขคนพแม่พี่น้อยนะก่อนอำลาพระเจา้าพ่อแม่พี่ต้องไปทางวา่าก้าวขอเก้าคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี